สวัสดีครับวันนี้ Sandto จะพาน้องๆมาใส่กรองแอร์นะครับผมของ Isuzu D-Max นะครับผม แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย แอร์ก็อยู่ตรงเก๊ะนะครับผม ยึบแบบนี้นะครับผม ส่วนฝาอยู่นู่น ไป อ่ะฝาวิธีแกะฝานะ วิธีถอดฝานะเราดูตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีเดือยออกมาเห็นไหม อันนี้คือด้านล่างหรือดูที่ตัวเลขนะเห็นไหม ตัวเลขเนี่ยแบบนี้ และตรงฐานล่างนี่มันจะหนากว่านะ แล้วก็ ใส่เข้าไป ตอนใส่แล้วก็ดันเข้าไปได้เลยนะทุกคน แต่ว่าตอนถอดเนี่ยให้เราง้างตรงนี้ ง้างตรงนี้ ง้างตรงนี้ เอาแล้วเอาจะเลื่อนจอลงไปทำไมเนี่ยง้างตรงนี้สองข้างแล้วก็ดึงออกนะตอนใส่แล้วก็ดันเข้าได้เลย แบบนี้มันจะดังกระเก็บ อ่ะส่วนเก๊ะก็ถอนออกได้เลยครับผมเพราะว่าเป็นสลักแบบนี้ เห็นไหม เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไป สอดข้างบนก่อน สอดข้างบนเข้าไปก่อนนะ ก็ตั้งค่า ต้องระวังด้วยนะว่ามันตรงกับล็อกหรือเปล่าถ้าไม่ตรงแล้วมันจะหักได้
เป็นกล่องโซล่าด้วยปะ
ไม่
ไม่ได้เปลี่ยนเหรอ
อ่ะโอเคนะผมการเปลี่ยนกรองแอร์ก็มีประมาณอย่างนี้นะครับผมน้องๆก็ลองปฏิบัติตาม Sandto ดูนะครับผม